Welcome to All-Star Arena.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เกม Jump Assemble
Five seconds till the battle begins.
และคลิปนี้ก็
Prepare to strike.
พากลับมาอยู่กับ
All troops deployed.
เนโกะจ้ะ Nezuko Nezuko รอบที่แล้วเราไม่ได้ฟาร์มนะครับ ไม่ได้เอา skill ฟาร์มมา รอบนี้เลยขอฟาร์มแล้วก็ set item มาเองด้วยนะครับ รอบที่แล้วใช้ set item ที่ตัวเกมจัดมาให้ ผมว่ายังไม่ค่อย work เท่าไหร่เดี๋ยวลอง set item ที่ผมเซตมานี่ว่าไหวหรือเปล่า ไหวด้วยไหวแหละ มันต้องไหวดิวะ ความไวด้วยนะครับ จัดให้เด็กมาดูนี่สวกสวก
An ally has been slain.
สวกโอ้โห ปฏิกิริยาแม่งโคตรไวเลยวะ ผมเห็นหลายรอบแล้วเนี่ย
An enemy has been slain.
แทนที่จะได้สองตัว จังหวะที่จะตายจะตายนี่แม่ง flicker หลบแบบ
An ally has been slain.
หลายรอบแล้วเนี่ย เกมนี้ สู่ขิตไปซะมึง
An enemy has been slain.
สู่ขิต ไป
An ally has been slain.
ถ้าดันแลนนะครับ ผมว่าตัวนี้ work นะ สำหรับสายฟาร์มนะ ฟาร์มหมด
An enemy has been slain.
ไม่สน มาไหม อ้าว ไอ้หนุ่ม ผู้เคราะห์ร้าย ผู้เคราะห์ร้าย
Killing spree.
เฮ้ย โอ้โห มองไม่เห็นแถบ
Your turret has been destroyed.
วิป้อมแตก ทิ้งป้อมทำไมเพื่อน ออกไปแล้ว เพื่อสิ่งนี้โอ้
An enemy has been slain.
ไม่ได้ เอาตัวนี้ก็ได้วะ
Rampage.
ขอสักตัว
Your team has destroyed the turret.
ออกเป็นเซตตีไวแล้วก็คลินะครับ
An ally has been slain.
มีดูดเลือดนิดหน่อย ไม่นิดหรอก เล็กน้อย
An ally has been slain.
ถึงปานกลางเข้าข่ายขนาดใหญ่
Your team has destroyed the turret.
รอดไปตัว
Unstoppable!
ใช่ปะ เมื่อกี้นี่เหมือนจะเหมือนจะหนีรอดไปตัวนึงนะ
An ally has been slain.
วี พลังขึ้นเต่า ตายซะ
Godlike.
โอ้โห กูเนี่ย กูเนี่ย ไม่รอดแล้ว
Killing spree.
กูมาขนาดนี้
Shut down!
An enemy has been slain.
มาดิ ลุมมาลุมกลับไม่โกง ลุมมา ลุมกลับไม่
An enemy has been slain.
โกง โอ้โหเราไปต้องล็อกผมด้วยเนี่ย ทีมจึก
An enemy has been slain.
ผมยังไม่ยังไม่ลองเล่นทันจิโร่เลยนะยังไม่มีนะครับ แต่เท่าที่เล่นมาเนี่ย offlane เจอทันจิโร่เนี่ยทันจิโร่เก่งมากนะ offlane อยากอยากซื้อมาเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ายังไม่ ยังซื้อไม่ได้นะ
Killing spree.
โอ้โหเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย เอาแก๊งเฮ้ยกูจะตายแล้วโอ้นี่
Rampage.
Double kill.
มีดูดเลือดโอ้โหล็อก จบเลย
Triple kill.
โอ้โหป้อมป้อมไม่ก็ยิงไกลเหลือเกิน
Unstoppable. Shut down.
นี่ ไงเจอต่อ
An enemy has been slain. An ally has been slain.
มาช่วยแล้วเพื่อน
Your turret has been destroyed.
ไหวป่ะเพื่อน โอ้เลือดเต็มเลย กูเนี่ยไหวไหม โอ้ย ดีนะหลบ
Your turret has been destroyed.
skill มาไม่งั้นสู่ขิด
Shut down.
ไม่งั้นรับพลังขึ้นเสาอย่างเต็ม เลยเมื่อกี้นี้
An enemy has been slain.
สู่ขิดไปซะ ถ้าเสียงแปลกๆไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ
Killing spree.
เพราะว่า เป็นหวัดอยู่นะ
Ace.
รอคนเปิดอยู่
Killing spree.
เอาตายไปซะแล้ว เดี๋ยวมันต้องปล่อยมันขึ้นเต่า
Your team has destroyed the turret.
เดี๋ยวรอปล่อยขึ้นเต่าก่อนนั่นแหละ โอ้อึดจริงกว่า
An enemy has been slain.
โอ้โหล็อกอีก โอ้ไม่ไหวแล้วถอยก่อน เพื่อนเราก็ไม่ถอยว่ะ
Rampage.
สุดจัดจริงๆอะ อะไรวะเนี่ยเพื่อน เออเราต้องเข้ามาเติมมันถึงมันถึงจะถอยอะ เอาดิวะ มาดิมา
An enemy has been slain.
ถึงเนื้อถึงตัว
Unstoppable.
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว ลุมมัน โอ้โหพระทันลุมยังตายยาก
Rampage. An enemy has been slain.
ผมว่าแจ่มว่ะ เซตไอเทมที่ผมใช้นี่แจ่มกว่า
Godlike.
ที่ตัวเกมเซตมาให้เยอะเลยนะครับ มันเล่นง่ายกว่า
An enemy has been slain. An ally has been slain.
มันทำให้เราเล่นได้ง่ายกว่าเดิมเยอะเลย นี่ไง
Legendary.
damage แรงนะ แต่ว่าอาจจะบางไปหน่อยนะครับ แต่ผมก็ทดแทนด้วย ด้วยไอเทมดูดเลือด มาแล้ว สมกับที่รอคอย
Legendary.
ซุ่มโป่งรออยู่ ยังไม่เห็นเหรอ มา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 ลัด มาลัด ลัดทุกดอก
Legendary. An ally has been slain.
จบได้เลยมาเนี่ย เฮ้ย โอ้โห พลังขึ้นเต่า
An enemy has been slain.
อะไร ครับ พลังขึ้นเต่าปลอมนะครับ ถ้าเป็นของจริงโลกมันต้องแตกอะ
Legendary.
พวกคุณนี่มาสู้กันแบบโลกระเบิดอะ โอ้ย
Shut down.
เรียบร้อยแบบมุตโม
An ally has been slain.
เอาดีวะ มาดิวะ ลุม ลุม
An enemy has been slain.
ลุมหมด ไม่สนลูกใคร
Unstoppable.
มีกระตุกบ้างนะในเวลาบวกเยอะๆ คีปเยอะๆ ตัว เยอะ
Your team has destroyed the turret.
ๆ น่าจะเป็นที่เกม คงไม่น่าจะเป็นที่เครื่องหรอกมั้ง โอ้ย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  ดูดด้วยก่อน เฮ้ยจะลุ้นเหรอ จะลุ้นเหรอ
An enemy has been slain.
แน่ ชอบเล่นเครื่องเหรอ หมดครับ ตอนนี้เดินเหมือนคิวเลนแล้วอะ
Rampage.
เหมือนคิวเลน อาร์ วี แล้วอะเดินไหลเลยอะ โหดจริงนะเนี่ยตัวนี้บอกเลย
Been slain.
หลบด้วย หลบ หลบ โอ้ยังเหลือ skill ล็อกอีกเหรอ เฮ้ยแต่ผมไม่ตายว่ะ เอาที่ว่าดูดเลือด
Unstoppable. Aced.
Your team has destroyed the turret.
เฮ้ยดีดีดี เลี้ยงเลี้ยงต้อยเลี้ยงต้อย
Godlike.
ของผมนำเขาเยอะแล้วนะครับ เขาเลยตีผมไม่ค่อยเข้า เฮ้ยอย่าเพิ่งไปตีมัน โอ้เพื่อนตีป้อมแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Victory.